FAQ ที่ผู้ปกครองมักจะถามในการส่งลูกไปเรียนต่อมัธยมที่ต่างประเทศ
ทำไมถึงต้องไปเรียนต่อในในมัธยมในต่างประเทศ อย่างแรกเลยก็คือว่ามันมีความแตกต่าง มันไม่เหมือนการเรียนในประเทศไทยนะ เพราะระบบการศึกษามันสร้างคนไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าที่อังกฤษเขาสร้างคนประมาณไหน
จริงๆที่อังกฤษเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการสร้าง character เด็กนะ เพราะว่าเด็กเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องไปเรียนโรงเรียนประจำนะครับ พอเรียนโรงเรียนประจำเนี่ยเขาก็จะบิวเด็กขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการเรียนการเล่นกีฬานะ ฝึกให้เด็กมีระเบียบวินัย มันก็จะมี character เป็น stereotype ของเด็กอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
แต่นี่อันนี้พี่ชอบนะครับเพราะว่าการเรียนในอังกฤษสิ่งหนึ่งเลย
ครับ
คือเด็กจะไม่ว่าง เพราะเขาจะอัดแน่นไปด้วยกิจกรรมตลอดเวลาเลย
ใช่ ใช่
มันจะไม่มีคำว่าเหงา
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าไปเรียนที่นิวซีแลนด์
ครับ
สิ่งที่มันจะแตกต่างกันนะครับ ก็คือว่าจะไปเรียนรู้ว่าตัวตนของเขาอะจริง ๆ แล้วเขาเกิดมาเป็นอะไร ถนัดอะไร แล้วก็เดินไปตามเส้นทางที่เขาควรจะเป็น
คือไปค้นหาตัวเองนั่นเอง
ใช่
เพราะว่าหลักสูตรเขาเนี่ยจะค่อนข้างกว้าง แล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กค้นหาตัวเอง แล้วก็ไม่ได้ผูกมัดว่าจะต้องเรียนวิชาบังคับอย่างนี้อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความยืดหยุ่นของระบบการศึกษา อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งนะ
อ่ะจริง แต่ถ้าเป็นแคนาดา มันจะไม่เหมือนกันอีกนะ เพราะที่แคนาดาจริงๆแล้วเนี่ย มันจะอยู่ระหว่างกลางอังกฤษกับนิวซีแลนด์
ใช่
คือ หนึ่ง เขาก็ยังมีตัววิชาบังคับ ยังมีการเรียนแบบให้ academic ให้แข็งแรง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
วิชาที่เป็น hands on เขาก็ค่อยเติมมา ให้เรียนตามที่เด็กสนใจ
ครับ จริงๆพูดง่ายๆก็เขาจะแบ่งวิชาการออกเป็นสองส่วนเนาะ วิชาที่เป็นวิชาการกับวิชาที่เป็นคล้ายๆ vocational
อ่า
เพื่อให้เด็กปฏิบัติจริงนะ เพราะฉะนั้นก็จะ balance ระหว่างความเป็นวิชาวิชาการกับวิชาที่ปฏิบัติ
ถูกต้อง
ครับในลักษณะนั้นนะ รวมถึงอเมริกาด้วยก็จะมีความเหมือนหรือคล้ายกับที่แคนาดา
อ่ะ ประมาณนั้นแหละครับเห็นไหมว่าแต่ละประเทศมีไอเดียในการสร้างคนไม่เหมือนกัน
ครับผม
อยากรู้จริงๆก็ต้องมาคุยกันเพิ่มเติมครับ
คำถามที่สองค่ะ ค่าใช้จ่ายของการเรียนต่อ high school ที่ต่างประเทศเป็นยังไงบ้างคะ
อย่างในส่วนของอังกฤษเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นโรงเรียนประจำและเป็นโรงเรียนเอกชนเท่านั้นนะครับ ก็จะต้องค่าใช้จ่ายแพงหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายน่าจะเริ่มต้นอยู่ประมาณสักล้านห้า
ประมาณนั้น
แล้วก็มีบวกค่า guardian ไปอีกสักประมาณ สองแสน ก็อยู่ประมาณล้านเจ็ด
ครับ แต่แต่แต่จริงๆเขามีทุนการศึกษานะครับ ทุนการศึกษาที่เขามีให้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเรียนเก่งเท่านั้น ผลการเรียนดีเลิศเท่านั้น จริงๆ ถ้าใครที่มี academic และเออไม่ใช่สิ ถ้าใครที่มีเรื่องของอ่า performance มีเรื่องของกิจกรรมโดดเด่น ไม่ว่าจะกีฬาศิลปะ สิ่งเหล่านี้สามารถขอทุนได้หมดเลย เขามองว่าทุกๆ
ใช่
skill เนี่ยคือมันต่อยอดได้หมด
ใช่ แล้วก็ข้อดีของการเป็นคนไทยเพราะว่าเขาอยากได้นักเรียนไทย เพราะว่าไปสร้างชื่อในอดีต แล้วก็เด็กไทยมีทัศนคติรวมถึงมีมารยาทมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ดีน่ารัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะให้ทุนเด็กไทยนะครับเพื่อเชื้อเชิญให้เด็กไทยไปเรียนด้วย
เขาเขาเขารักเด็กไทย
รักเด็กไทยใช่แล้ว
เออเอออันนี้นี่คือความจริง
ใช่ครับ
ถ้าเป็นที่นิวซีแลนด์ค่าเทอมจะอยู่ที่ประมาณ หกแสน ถึง เจ็ดแสน บาทต่อปี จะเป็นการเรียนที่อยู่กับ host family เป็นหลักนะครับ ก็จะมีในส่วนของหอพักด้วยนะ แต่ว่าอันนั้นค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้น
สูงขึ้นนิดหน่อยถ้าเป็นโรงเรียนรัฐบาล
ใช่ ใช่ใช่
แต่ทีนี้ range มันจะกว้างเนาะพี่
ใช่
คือมันจะมีในส่วนของนิวซีแลนด์รัฐบาล แล้วก็จะมี state integrated
อืม
แล้วก็เป็นเอกชน ถ้าเอกชนก็ประมาณเท่าไหร่อะพี่พี่พี่ต๊อก
อืม เอ่อมีประมาณตั้งแต่ เก้าแสน หนึ่งล้าน หนึ่งล้านสอง ขึ้นอยู่กับหลักสูตรที่เราเลือกด้วย เพราะว่าที่นิวซีแลนด์เนี่ยหลักสูตรของเขาเรียกว่า เอ็น ซี อี เอ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มี ไอ บี ให้เลือกหรือว่าเป็น Cambridge นะครับ เพราะฉะนั้นความหลากหลายหรือความ option ที่เด็กสามารถเลือกได้ก็ก็มีเยอะนะอ่า
แต่หลักๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับประเภทของโรงเรียน แล้วก็ประเภทของที่พัก
ใช่ ถูกต้องเลย
นะ
ส่วนของแคนาดาล่ะ
แคนาดาเนี่ยเริ่มต้นประมาณ หกแสน กว่าบาทนะใกล้เคียงกับนิวซีแลนด์เป็นโรงเรียนรัฐบาล
เป็น อืม อืม
แคนาดากับนิวซีแลนด์จริงๆแล้วเป็นประเทศที่อนุญาตให้เด็กไทยไปเรียนโรงเรียนรัฐบาลได้
ถูก
เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณนี้หกแสน เจ็ดแสนอยู่ประมาณนี้แต่ range มันจะกว้าง
รวม รวมที่พักเรียบร้อย
รวมที่พักเรียบร้อยใช่
เพราะฉะนั้น
แต่ถ้าเป็นที่พักแบบหอพักก็จะราคาสูงขึ้นไปนะครับ
ครับ อืม
อย่างถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนหอพักก็มีตั้งแต่ล้านห้าไปสองล้านเลยก็มีนะประมาณนั้น
อ่าถ้าเป็นเอกชนก็คือใกล้เคียงกันในแต่ละประเทศเนี่ย ใกล้ๆกันเลย สูสีกันเลย
ครับ
แต่ว่าก็ต้องบอกว่านิวซีแลนด์กับแคนาดาอนุญาตให้เราไปเรียนกับ government ได้
ใช่โรงเรียนรัฐบาล
โอเค
ครับ แล้วก็จริงๆมีอเมริกาด้วยพี่ต๊อกอเมริกาเนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีทั้งโรงเรียนในส่วนที่เป็นที่พักแบบหอพักกับที่พักแบบ host family นะครับถ้าอยู่กับ host ก็อาจจะเริ่มต้นประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาท
ครับ
นะแต่ถ้าเป็นหอพักก็อาจจะเริ่มต้นประมาณล้านหนึ่งนะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจะต้องเป็นโรงเรียนเอกชน
ครับ
นะเพราะถ้าเป็นโรงเรียนรัฐบาลจะเป็นโครงการแลกเปลี่ยน
อ่า
เจ วัน นะครับ
ยังไม่หมดนะ จริงๆแล้วถ้าเรามองถึงมัธยมที่ผู้ปกครองสนใจกันมากๆ ก็มีมัธยมที่สิงคโปร์ด้วยครับ
อืม
มัธยมที่สิงคโปร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณภาพเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าประเทศในฝั่งยุโรปเลย มันอยู่ใกล้บ้าน
ครับ
การเดินทางสะดวก แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็แรงไม่แพงกัน <laughs> ไม่แพ้กัน ค่าใช้จ่ายในการเรียนมัธยมในสิงคโปร์อยู่ที่ประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่ง ล้านขึ้นไปนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะมีในลักษณะของการอยู่ทั้ง host family หรืออยู่หอพักก็มีนะครับ เรามาคุยกันในวันงานว่าเรามี option อะไรบ้าง
เฮ้ยพี่ต๊อกจริงๆข้อมูลยังมีอีกเพียบเลยที่ว่าเราจะต้องคุยกันวางแผนการเรียนอย่างเงี้ยถ้าผู้ปกครองอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยทำไงครับพี่ต๊อก
ไปเจอกันในงานครับ ไปคุยกันเพิ่มเติม เพราะจริงๆแล้วรายละเอียดมันมีเพียบจริงๆ อยากรู้ว่าตัวของน้องนักเรียนเนี่ยจริงๆแล้วเขาเหมาะกับประเทศไหน เราต้องมานั่งคุยกัน เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
ใช่แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยโรงเรียนก็มาด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องได้เจอโรงเรียนได้พูดคุยกัน บางทีน้องอาจจะขอทุนได้ด้วย
อ่า
นะอาจจะได้ feeling ว่าเฮ้ยโรงเรียนนี้ใช่หรือไม่ใช่
ครับ
นอกจากนั้นเรายังมี counseling corner ก็คือมาเจอเราได้ แล้วก็มีเอเจนซี่อื่นๆจาก TIECA เนี่ยที่เป็นเอเจนซี่ชั้นนำเนี่ยคัดตัว top top มานั่งให้คำปรึกษากับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆในวันงานด้วยครับพี่
แล้วพบกันในงาน TIECA Fair นะครับ
แล้วพบกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ตั้งแต่เวลา สิบโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น ที่โรงแรมปทุมวันปรินเซส แล้วพบกันนะครับ